มาเด้อเอาล่างให้ไว้ถ้วยซื้อข้าวปุ้นมามานี่สิมากินเซ็งกันไผได้สิกินไวกว่าไผกินเบิดก่อนผู้นั้นเสียเงิน
เอา
อ่ะ <laughs> กะสบายดีเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนมาพ้อกับซอกแม่บุญมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะมาพ้อกันมื้อนี้ก็ซื้อข้าวปุ้นสามธงธงละสิบพันกีบสามคนกินเพราะว่าลูกชายบ่กินข้าวปุ้น ดูทั้งลูกสาวกำลังล้างถ้วยล้างบวงอยู่พอแล้วพอแล้ว
มันคือเป็นแบบนี้บุญ
อืม จักแล้วมันเป็นแบบได้เอากระดาษเช็ดชู่มาเช็ดดูมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเนาะกินแล้วก็สิลงหาปลูกหัวข่าหัวสิงไข่มาเด้อมาเด้อ
มันจะออกนอกคราวหนึ่ง
โดยสบายดี
เด้อสบายดีป้าลุง
เขาออกนอกคราวหนึ่งเลย
เอาห้องนอกไปใช้มาสบายดีป้าลุงก่อนก่อนสิไปไปทางใดอ่ะนะ
จะออกไปนอกคราวเดียวนึง
ไปยังอะนะ
นะ
เด้น้ำกินกันนี่
โดยสบายดี
โดยสบายดีกินกันนี่น้ำกินก็มีอยู่
เขากินน้ำหลายเลย
อ้าวหลายกินรถให้กินเบิดผู้เดียวแล้วกินหลายอ่ะ
เยันแม่บุญบ่อิ่ม
มาแกะจะได้ข้าวปุ้นมันสีบูดมันสีคำมาพี่น้องเอ้ย
ถ้าไผบ่กินผักยกให้เราก็ได้เด้อ
อืม ไผบ่กินผักผู้นั้นบ่งามเด้อพุ่นน่ะเฮ็ดบาดนี่เฮ็ดบาดนี่
อ้าเพิ่นให้คนละถุงได้ได้บัด
ถ้าแม่บุญว่าลูกข่อยมักกะปิกับมักพริกว่าซั่น
กะปิ
อืมมามาบักล่ะกินบ่ลูก
มาแม่กินข้าว
ปุ่นเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องอ๋อคือขุ่นด้วยแท้
อ้าว ตัวนั้นของเจ้า ของเรา
มีคือกัน
บ่มีของเจ้ามีตอน
เออมานให้มานมันมาพี่น้องเอ้ย
สวยคือกันอีกแล้ว
ปลาที่โท
เป็นกระปุ่นนะคิดคิดฮอดอันกระปุ่นอันตอนนั้นนั่นเฮ็ด
แต่ได
แม่บุญมักเผ็ดเราน่ะบ่เผ็ด
ฮะ มาเพชรบ่
โดยซิมแล้ว
ปอผักเรามาพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะบ้านเฮากินสิมีผักมีหญ้าอืม
บ่เป็นหยังแม่บุญล้างล่ะ
โอ้สิบพันกีบคือหลายเถอะ
หลายก็บ่
เราได้กำไรอยู่บ่เจ้านี่
คือว่ามื้อนั้นน่ะหลายนะ
มา อันนี้ก็หลายคือกันเจ้าก็กินแน่ผักนะ
อ้าของเรามีหัวนี่
หัวยัง
นี่แม่บุญเรามักกินอันนี้
ผักสลัดเอาว่าสิยกให้
พอแหละ
<laughs> ขี้เกียจกี่แม่บุญว่าล่างอยู่ได้
บ่
แม่บุญล่างอยู่แต่เช้า
แซ่บน้องเมย์บ่มักกินผักหลาย
โอ้ยเว้าไปแม่บุญก็ล่างคือกัน
เพราะว่าน้องเมย์มักกินผักในเดียว
เอาน้ำ
กินกินผักนะนี่พอตัวไผกินเบิดไผสิกินเบิดก่อนกัน
มันคือไม่ เออมัน
มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวปุ้นอีกคือเก่ามานี่
บุญมันคือบ่มีตอนตอนอัน
ฮะ
มีเหยียดให้แน่ในหนึ่ง
อ้าวเดี๋ยวมีแล้วแล้วก็
ตับนะ
ให้แน่ในหนึ่ง
สิบพันกีบหนึ่งเอ้าสิแบ่งให้อ่า
เอ้าแม่บุญก็บ่มีน้ำเลย
มี
แม่บุญนะบ่
มีเหยียดให้แน่
บ่ให้น้องพอให้บุญกินคนเฒ่ากินได้ก็ได้ดอก
ป๊า
อ้ามีก้าง
เอิ้น อะ อะอะ
เอาแม่งนะ
เสีย
โว้ตอนปลา มาเด้อกินน้ำกัน
เด้อป้าลุงกินข้าวปุ้น มาเด้อกินข้าวกับน้องเมย์
เอ้า มามากินน้ำกันข้าวปุ้นข้าวปุ้น
มาเด้อจะโดย <laughs> แม่บุญ
หืมจะโดยก็กินข้าว
จะโดย บ๊ายบายยัง จะโดยกินข้าว แม่บุญเกือบดีดตาแม่บุญเลย
โอ้ดีแต่ก็นั่นก็ดีละ เป็นจังไดล่ะ หืม แซ่บบ่ คือมื้อนั้นอยู่บ่ หืมแซ่บจนปากบ่ออก
น้าแม่บุญบ่นี่
แม่นน้าแม่นี่แหละ
อ่อน
หวานบ่
บ่เผ็ดอื้อ
หืมเป็นไดแซ่บบ่ข้าวปุ้นน่ะ
แม่บุญอยากกินน้ำเลยบ่เฮาได้สิเย็นให้
ฮะ ก่อนกินไก่สินั่นก่อนเย็นขี้เหงื่อสิตกลง
กินใกล้สิแค้นก่อนจั่งอันนี้
มันคือ บ่คือมื้อนั้นปานใด กะปิ ป๊าดเด้อกินคำน้อยบ่แซ่บเด้อ
แม่บุญ
หืออืมเอาเลยเอาเลยลองมึงดู เผ็ดเออ อ่ะขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย การกินการอยู่นี่ก็ บ่จักความสิเว้าได้สะบุญกินบ่เป็นได้แบบ อ่ะขออนุญาตเด้อ
อืม แม่บุญ
หือ
อันนี้เนี่ย
เป็นไง
มันออกเลย
มันติดบ่
มันตกเมื่อกี้นี่ มันบ่เผ็ดเนาะแม่บุญ
พวกพริกผง
บ่หมักเผ็ดอันนี้บ่เผ็ด
อืม
บ่เผ็ดแม่นบ่
หวาน
ห่านว่า
หวานช่วยๆ
แซ่บได้แม่บุญ
อืม สิบพันกีบก็อิ่มเนาะ เผ็ดอยู่ได้แล้วก็
บ่เผ็ดของเรา
หืมบ่เผ็ดบ่
ของเราเราต้องกินเหยื่อก่อน
น้องไม้มักมักมักผักน้องเมย์แบบบ่มัก อืม เผ็ดได้ไหม เอาเจ้าเผ็ดลองดู ให้บุญหน่วยเดียวก็บ่ไหวละ
หมั่งเหี่ยวนะ
หืม
หมั่งเหี่ยว
เผ็ดนะบ่
เลย อืม
เมื่อ บุญเดือนสามเมื่อสามเก้าก็แม่บุญเช็ดกระปุ้น อืม พออ่ะ เนื้อเบิดก็มี
นี่แม่บุญ
ผักสลัด เผ็ดบ่ ผักสลัดมีปี ผักกะหล่ำ
ถ้าแม่บุญเฮ็ดข้าวปุ้นน่ะเอาตอนเลือดหลายๆ
อืม ของกินมากก้อนเลือดตีนไก่ มันเป็นสิเฮ็ด
ถ้าตอนเลือดนะกินหมด
เดือนสามออกไม้สามคำ ผลกองข่าวเปิดเปิดประตูเล่าบ้านโคก พอได้กินเบิดก่อนกันนะ อืม เป็นไง ทุบเสร็จแล้ว
หืม แต่มีกะปิหลายไผบ่กินเนาะ มันเผ็ดเดี๋ยวนี้ มักเผ็ด
ยังบุญกัดเพชรคำหนึ่งบุญก็พอแล้ว มันบุญมากหมักพริกอันนั้นเด้ ที่เขาคั่ว หมักพริกหมักพริกแห้งให้เพิ่นเขาคั่วให้น้ำมัน
ให้เบิ่งกัดฮะ เผ็ด
ว่าแต่แม่บุญ
ไป กินน้ำบะ ขออนุญาตนั่งไว้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เกือบบ่เบิด โอ้ยังบ่หลาย บ่มีไผปากเลยแซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
บ่อยากเผ็ดเนาะเผ็ดจักหน่อยแซ่บอยู่นางข้าวปุ้น นี่เพิ่น เพิ่นใช้น้ำกะทิหลายโพดแม่บุญบ่บ่บ่นั่นปานใดแม่บุญมักน้ำข้าวปุ้นธรรมดา
เรามักน้ำข้าวปุ้นแบบ อันบ่ใส่น้ำกะทิอะนะ
แม่นแม่ก็แบบนั้นแหละข่อยเฮ็ดข่อยบ่ใส่น้ำกะทิ
เราก็มักแบบนั้นแหละ
แล้วก็จีบหมากอันเผ็ด เนาะ จีผักบัว ทิ้งใส่ในหม้อ
ใส่ปลาดุก
ปลานิลก็ได้
แม่บุญมัก ใส่จักบ่หัวกระชาย
อ๋อ อันหัวไชเท้าบ่
บ่หัวกระชายมันน้อยๆส่ำบักพริก
มันเป็น
เราใส่กับน้ำข้าวปุ้นมันแซ่บมันหอมแม่บุญมักกินแต่อยู่ลาวเราบ่ค่อยมี
ตัวว่าส่ำนิ้วก้อยแม่นบ่
อืม
อยู่ตลาดหลักแปดหั้นเดะมี
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแซ่บอะ เวลายำหอมแม่บุญมักมัก เจ้าเคยกินบ่
บ่ เราเคยเห็น
หอมไหม มันไปพ่อซื้อมาให้แม่บุญเด้อสิบพัน แม่บุญถือมาชนะบุญถามเขาว่าอันนี้มันหยังวะสิอยู่ตลาดชิโน่หายาก
เขาบอกอยู่
หัวกระชายมันบอกอืม แซ่บ ตำ
หัวกระชาย
เด้ อันน้อยน้อยหาส่ำนิ้วก้อย
อืมมันก็
มันอยากคือพริกไทยบ่ บ่แม่น
บ่มันเป็นจะคือหัวหวานหัวหยังแหละ ถ้ามันก็มันจะเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
มันคือหัวผักบัวบ่
หืม
บ่แม่นเนาะ
อืมผักบัวกับผักบัว
มันเป็นอันซื่อๆค่ะ
ผักบัวก็สิเป็นหัวกระชาย มันคล้ายๆมันเนี่ย มันคือหัวมันเนี่ยแต่มันน้อยๆขาวๆเรื่อง
หัวโอ้หัว
แต่ว่า ยาวยาวค่ะ
ยาวๆคัน
หัวมันน้อยน้อยอันมันกำลังใหญ่หั้นบ่
เราเห็นแล้ว
<coughs> น้อยๆกำลังใหญ่แหละ
<laughs>
<laughs> ฟาดมีกุดมันออกมาซะ
<coughs> แม่ เออหัวน้อยๆกำลังใหญ่แหละหัวมัน เออมันใหญ่ๆแล้วหัวน้อยๆ
หัวน้อยๆกำลังใหญ่
กันแล้ว เอา ขวากระซ้าย <coughs> เก็บเด้อถุงขยะอันได้ อืม ท่อน้ำเฮา ถ้าว่าพอตู้เราได้เอาสามล้อเรามาเอาเอาเมื่อเด้อ เอาเมื่อโลดมันเป็นเงินเฮาซื้อได้นะ ท่อเนี่ย มันสิเอาแบกได้แบกเมื่อโลดให้มันนัก
เฮาย้านแต่นั่นติแบบ
หืม
รถเขาหั้นติ ขี่มาว่า
<laughs>
อืม
ตุ้มเอา
บ่
ลุยไป
ปะพอเฒ่าเราสมมติว่าเรามีผ่านมาเลยเรามาเอาเมื่อ
บัดเราถอยหลังอะนะไปเหย่ตาเขา
มันไกลเนาะขี่เมื่อพอดีลมพัด มันยาก
<laughs> ว้าวนี้แหละตกรถ
แม่บนว่าหยอกซื้อไว้ไงเอาเมื่อ
ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วจึงเอาเมือได้
หืมไปตัดมันเห็นยัง มันก็เสียแล้วเนาะซื้อทอนละแพง
ท่อนละแพง
อืมแพงคืออย่างทางจักเท่าใด มึงไปล้างมือก่อน อ่าแต่ อ่ะกินอิ่มเป็นที่เรียบร้อย ล้างมือก่อน
คือว่า
หืม กินได้
หมดในนี้มีแต่นั่น
ไม่เป็นหยัง บ่มีสม
คนเดียว
บ่มีสมบ่มีแซวกินเนาะ
โดย
มีอยู่ขนมน่ะอยากแก้กินเด้อ อ่าเด้อ อ่ะกินอิ่มแล้วก็สิพากันไปหาอัน ปลูกหัวข่าหัวสิงไข่แล้วบัดนี้เนาะ จะได้มันสิค่ำ อ่ะขออนุญาตเด้อพี่น้องขอนั่งแบบนี้เนี่ยจักหน่อยเนาะเพราะว่า นั่งอันนั้นหลายก็คัดหัวเข่าผู้เฒ่าผู้โทก็แบบนี้แหละ นั่งพับขาหลายก็คัดหัวเข่า ก็ต้องเปลี่ยนนั่งเนี่ยจักหน่อย กินอิ่มแล้วก็สิพากันลงปลูกบัดนี้ ไปโยมน้ำไปหด ปลูกแล้วก็เมื่อบัดนี้ เนาะ อืม นี่ก็ไปจูดเหนียวไปตอง นี่กระปู <sighs> อิ่มบ่แม่เอาอีกบ่ยังอีกอยู่สองทงพู แปลกเนาะบ่กินผัก ผักสุกกินบ่ แต่ผักหนึ่งผักกะหลอกกะหล่ำผักกาดผักหยังกิน
เฮามักเดะ
เนาะ
ฮะ
กิน
บัดบัดแบบนี้แต่บ่กิน
จำแจ่ว
เฮาหั้นมักอันนั้นผักคะ
อืม ผักคะกินแล้ว ปวดกระโตแม่บุญ
เฮาเพิ่นมักมักต้ม
กินแล้วเจ็บกระตนกระโตแม่บุญ
ถ้าแกงหน่อไม้นี่ต้องใส่ผักคะ
แม่ผักคะก็ใส่อยู่แต่ว่าแม่บุญกินแล้วแม่บุญสิเจ็บกระตนกระโตคนเฒ่าแล้ววะ
เฮามักหั้นนึ่งผักคะจ้ำป่นปลา แซ่บ ทอดแต่ส่ำนี้แหละ อันส่ำนี้แหละ มัดห้าพัน
เนี่ย ขาบ่
โดย อยู่ตลาดฮะ
อืม
ขายดีเดะ
เออจักเป็นหยังมื้อนี้เจ็บคิงพี่น้องเอ้ยอย่าบ่นรูปสิเจ็บเลยนี่เป็นหยังเวลาเราจับสิแล้วมันเจ็บคิงเอากินนะเจ้าเคยบ่เวลาลูบตัวเองน่ะมันเจ็บ
แม่นซะบ่
แม่นมันเป็นหยังวะนี่แม่มันเวลาลูบแล้วเจ็บเจ็บ
แม่บุญ
หึ
จะว่าหยังแบบมันเป็นแบบใดอันนี้
ก็เพิ่นเอิ้นขี้ไค
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นแบบนี้
หือ
เขาเอิ้นว่าแนวใด
คนบ่เอาน้ำ คนบ่เอาน้ำ
อ๋อเขาเอิ้นว่าคนบ้านั่งขี้ไคเกิ้ม
คน คนน้ำบ่ถูก
อืมนั่นแหละไคเกิ้มรถไผมา
เขากินคือเล็ก
อ่ะกินอิ่มแล้วเตรียมตัวไปปลูกผักปลูกหมักหัวจิงข่าอันน่ะหัวสิงไข่หัวข่าหน่อยกินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยอะรถไผน้ออ่ะค่ะคลิปนี้จบส่ำนี้ซะก่อนสิพาน้องลงไปหาพากันไปปลูกหัวจิงข่าเอ้า
หือ
หัวสิไค
หัวสิงไข่หัวข่าเนาะมันสิค่ำเลยตัวเองก็รู้สึกว่าสิเจ็บๆคิงในเวลาลูบ
บ่แม่นไข้สิขึ้น
หึ
บ่แม่นสิเป็นไข้บ่
บ่เวลาบายสิมันเจ็บ
เราเคยได
แม่นบ่เคยบ่
โดย แล้วก็มักนาวลุก
แม่นบ่
ขี่รถแล้วมันสิหนาวหนาว
เคยบ่เวลาแบบเราลูบสิแล้วมันสิคือเจ็บๆแป๊บปั๊บ
เคย
อืม
เราหั้นมักเป็นไข้ได้แบบนี้ฮะ
อืม
แม่บุญ
หือ
แม่บุญเมือเรือนยามใดฮะน้องเมย์คิดฮอดแม่บุญ
บัดมาแล้วบ่คิดฮอดบ่
คิดฮอด
เว้ยแม่นบ่บ่แม่นคิดฮอดแต่ตอน
อยาก แบบแม่บุญเมือแบบเมือบ้านหรือเมือเรือนก็ตาม แบบน้องเมย์อยากกอดคอแม่บุญไปนำ
แม่น
บ่แม่น บ่แม่นผีแขวนคอ
ไป
สิแขวนคอแม่บุญ
แม่บุญบ่ให้กอดและแขนคอหนักเนาะพู้นแหล้วมื้อบุญมื้อศีลพู้เมื่อสิมื้อสิเมื่ออยู่บ่แหละ
ฮะ เมือ
เมื่ออย่าตั๋วได้
โดยบ่ตั๋ว
คันตั๋วแล้วบ่มาหาอีกเด้
โดย
ไปซะกินอิ่มแล้วพากันลงเฮ็ดเวียกต่อได้มันสิค่ำคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนเด้อที่เบิ่งคลิปแล้วบ่ข้ามโฆษณาอันนี้ก็ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าสำบายดีเด้อ